สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพนุกรรม ก็พบกับทุกท่าน เช่นเคย วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีเมษ ในเดือนตุลาคมพ.ศ. 2568 นะครับผม เริ่มจากไพ่เลย ได้ไพ่8ไม้เท้านะครับผม ไพ่8ไม้เท้าเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรือง บ่งบอกถึงความรวดเร็วบ่งบอกถึง เขาเรียกว่าความฉับไว และจะบอกว่าไพ่8ไม้เท้าเป็นไพ่ที่ คล้ายๆเหมือนมันแปลกที่สุดของไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่ มันเป็นไพ่แปลกยังไงคือส่วนใหญ่นะ เราจะเห็น คน หรือเทพหรือจะเป็นสัตว์อะไรก็แล้วแต่อยู่ในไพ่ยิปซีแต่ไพ่8ไม้เท้าคุณสังเกต มันไม่มีสัตว์ไม่มีคนไม่มีอะไรเลยในรูป มันจะมีแค่ไม้เท้าพุ่งมาจากฟ้าสิ่งที่มาจากฟ้าหมายถึง ความลึกลับหรือเขาเรียกว่าเทคโนโลยีก็ได้ความทันสมัยอะไรบางอย่างที่เกินคาด หรือบางทีไม่ทันตั้งตัว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ เราจะรับรู้ได้ในราศีเมษหรือดวงชะตาของราศีเมษที่เกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนี้ ง่ายๆเลยนะคือสิ่งที่ไม่ทันยั้งคิด สิ่งที่เกิดขึ้นกระทันหันโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวมาก่อนดีหรือไม่ดีส่วนใหญ่มักไปในทางดี นะครับผม และดีอย่าง เราไม่ทันตั้งตัวแล้วมันจะมหาศาลด้วยแต่ผมจะบอกว่าไพ่ใบสุดท้ายที่เราจับได้ผมพูดขอสปอยหน่อย ไพ่ใบสุดท้ายที่เราจับได้เพราะเราจับกัน4ใบใบนี้คือพื้นดวงกับดวงคร่าวๆในช่วงที่ว่าเราจับตรงนี้โดยรวมไพ่ใบที่2มันคืออดีตที่ผ่านมาอาจจะสักเดือน2เดือนก่อนที่จะถึงเวลาที่จับนี้ไพ่ใบที่3คือช่วง กันยาตุลาก็คือช่วงปัจจุบันไพ่ใบที่4คืออนาคต ผมจะบอกว่าอนาคตเนี่ย คุณอาจจะคิดกังวลไปเองว่าเนี่ยอนาคตรวมถึงใบนี้ด้วยมันเกี่ยวกันหมดว่าอนาคตที่ประมาณสักกันยาตุลาหรือแม้กระทั่งพฤศจิกาสิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยรวมๆมันคือไพ่ใบนี้แต่ไพ่สุดท้ายก่อนที่ผมจะเปิดให้ดูผมขอบอกก่อนว่าคุณได้9ดาบ เข้าใจนะคือ9ดาบเนี่ยผมเฉลยให้เลยนะมันได้9ดาบคือจะบอกว่ามันเป็นไพ่ของความคิดความกังวลมันก็บ่งบอกได้ว่าอาจจะกังวลมากเป็นพิเศษกังวลหน่อยนึงหรืออาจจะมีความกังวลนอนไม่หลับอาจจะเกิดอะไรแบบนี้ได้หรือบางคนจิตตกคิด ป่วยกายป่วยใจไปก่อนน่ะ แต่ว่าคิดมากเกินไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาแต่ผมจะบอกว่าถ้าไพ่ใบนี้ขึ้น อาจจะได้อะไรฟลุกๆอาจจะได้อะไรที่มันแบบ เขาเรียกว่า ไม่คาดฝันนะอะไรอย่างนี้หรือบางทีอาจจะเดือดร้อนอยู่แต่ว่า มันอาจจะพบกับงานใหม่พบกับอะไรบางอย่างใหม่ๆหรือเขาเรียกว่าอะไรสายฟ้าแลบเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะมาช่วยคุณ นั่นแหละถึงบอกว่าไพ่ใบนี้ยังทายอะไรได้อีกจะบอกว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการงานก็ได้การงานอะไรบางอย่างที่มันต้องอาศัยคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีสมัยใหม่หรือบางทีอาจจะเกี่ยวข้องกับพวกบิตคอยอะไรบางอย่างบางคนที่ซื้อการลงทุนพวกประเภทที่แบบเกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือหุ้นสตาร์ทอัพอะไรบางอย่างหรือบิตคอยจะได้เปรียบ หรือบางคนอาจจะทำอะไรบางอย่างที่ล้ำสมัยมากๆน้ำลายสอนะครับแป๊บนึง วันนี้ตอนเที่ยง ไปกินแมคโดนัลล์มา ก็เลยน้ำลายสอหน่อยหนึ่งเพราะว่าน้ำตาลเยอะนะครับผม อาจจะเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ คนพวกนี้จะได้เปรียบ หรือบางอย่างที่เปลี่ยนผ่านยุคสมัยแล้วอาจจะเก่ามากๆเลยอันนี้พอเข้าใจสิ่งที่ผมพูดนะ บางอย่างที่เก่ามากๆเลยเช่นเก่าไปเป็นอาจจะเป็นพันปีสมัยผมจะพูดบางอย่างว่าบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจ บิตคอยเนี่ยมันเป็นเทคนิคการเข้ารหัสหรืออาจจะเป็นทรัพย์สินอย่างอื่นก็ได้ที่ว่าคุณอาจจะไม่ทันนึกถึงว่ามันมีอะไรบ้าง พันปีนะครับบิตคอยเพราะว่าก่อนที่จะเริ่ม เขาเปลี่ยนใหม่เป็นเทคโนโลยีอะไรแล้วก็ผมพูดประมาณนี้นะแต่สมัยพันปีก่อนมันมีเทคนิคการเข้ารหัสซึ่งเริ่มต้นที่อียิปต์ การเข้ารหัสตรงนี้หรือว่าการใส่ ผมก็ไม่ขอพูดนะแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยก็คือมันเป็นอะไรบางอย่างที่มันเคยมีมาก่อนแล้วคุณรู้ไหมว่าธนบัตร ไอ้ที่เราใช้แบงก์กันอยู่เนี่ย มันเริ่มต้นที่ประเทศจีน แต่ว่า มันรู้ว่ามันมีมากี่ปีแล้วมันมีมาเป็นพันๆปีตอนที่ผมเสิร์ชหาใน AI นะว่าธนบัตรมีมากี่ปีแล้ว เพราะว่าจุดเริ่มต้นของมันเลยมันเกิดที่ประเทศจีนในสมัยไหนผมก็จำไม่ได้นะแต่มันมีมาเป็นพันๆปีแล้วเพราะฉะนั้นจึงบอกว่ามันเปลี่ยนผิดเกิดการลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆจนกระทั่ง ล่มอาณาจักรเคยล่มมาก่อนแล้วพอมันล่มไปแล้วทุกคนลืมเลือนไปหมดแล้วก็มีมาใหม่อีกก็อาจจะนำเทคโนโลยีหรือว่าวิทยาการของสมัยนั้นมาใช้ในสมัยที่กำลังจะถึง ผมเปรียบแบบนี้นะครับผมท่านจึงบอกว่าคุณอาจจะเนี่ย เห็นไหมว่าไม้เท้าพุ่งลงมาพุ่งเหลาลงมามันหมายถึงอะไรที่คุณไม่ทันตั้งตัว สิ่งใหม่ๆแล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้ลงทุนอะไรเลยเช่น Bitcoin ก็ไม่ได้ลงทุนหุ้นสตาร์ทอัพหุ้นเทคโนโลยีหรือบางทีหุ้นอะไรเกี่ยวข้องกับ แลกเงินอะไรพวกนี้ คุณไม่ได้ลงทุน ผมจะบอกว่าตอนนี้เซมิคอนดักเตอร์อะไรต่างๆ อันนี้ผมพูดประมาณนี้นะ เพราะเซมิคอนดักเตอร์ใช้แลกเงินครับ ใช้คำนี้ผมพูดแล้วนะ จะบอกว่าไพ่ใบนี้เนี่ย เป็นไพ่ของ เทคโนโลยี ไพ่ของการที่ทำอะไรบางอย่างอย่างรวดเร็ว ไพ่ของงานที่เจริญรุ่งเรืองอย่างสุดๆ นะครับผม เพราะฉะนั้นเลยบอกว่าช่วงนี้เจริญแน่นอน <laughs> เจริญแน่นอน หรือได้โชคลาภอย่างไม่คาดฝัน แล้วแต่ว่าคุณจะทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง คุณลงทุน คุณก็อาจจะได้กำไรมาก ถ้าคุณ เขาเรียกว่า ทำธุรกิจ คุณก็จะมีอะไรบางอย่างที่เข้ามา เช่นว่ามีลูกค้า มีคนเข้ามาซื้อสินค้าคุณ แล้วแต่คุณมีดวงของคุณ คุณอาจจะเป็นวิศวกร คุณอาจจะเป็น ช่างทำผม แล้วแต่นะ ผมเลยบอกว่าดวงอ่ะ ขอให้มันขึ้นมาก็ทำนายภาพรวมเป็นแบบนี้ ถ้าจะดูละเอียดจริงๆ ผมแนะนำให้ดูดวงส่วนตัว ผมพูดแล้วหลายรอบนะ เพราะแบบนี้มันก็จะทำนายแบบรวมๆแบบนี้แหละนะครับผม ดวงพื้นดวงของราศีเมษเป็นยังไง โอ้ยทำลายค่อนข้างสอไปกินแม็กมานะครับผม แล้วอย่างหนึ่งผมจะบอกว่า ดวงส่วนตัวไอ้ดวงโดยรวมของไอ้ดวงพื้นดวงราศีเมษเนี่ย ดวงราศีเมษจริงๆแล้วเป็นดวงที่ เป็นดวงประเทศ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าถ้าคนราศีเมษเกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่ดี เกิดขึ้นกับตัวของราศีเมษถ้าเป็นดวงจังๆเลยนะ แบบว่าราศีเมษแบบ เด็ดๆราศีเมษเป็นดาวอังคาร เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าถ้าเกิดวันอังคารเกิดราศีเมษแบบพร้อมกันเลย แล้ววันที่3ด้วย แสดงว่าดวงของคุณนะราศีเมษชัดเจน เพราะอันนี้ผมอาจจะไม่เหมือนการทำนายของอาจารย์คนอื่นนะ อาจจะมีบางอย่างที่ไม่เหมือนกันบ้าง เลยบอกว่าถ้าดวงคุณราศีเมษชัดเจน ดาวอังคารชัดเจน ดวงคุณจะอิงกับประเทศ เพราะฉะนั้นประเทศมีภัยอะไร ราศีเมษจะไม่ค่อยดี การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับราศีเมษในช่วงนี้ แสดงว่าราศีเมษมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เท้าเปลี่ยนตั้งแต่เมื่อไหร่ เปลี่ยนตั้งแต่ตอนนู้นแล้วครับ ตั้งแต่ตอน โรคระบาดนั่นน่ะ ถ้าพูดตรงๆโคอะไรนั่นน่ะ จึงบอกว่ามันเปลี่ยนตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ถามว่าพอเปลี่ยนเสร็จ อีหลอบตอนนั้นมันก็ยังซ้ำมา มันหมายถึงว่า เจอโรคระบาดนั้นไม่พอ ยังเปลี่ยนแปลงค่า ไอ้นั่นอีกเศรษฐกิจฝืด แล้วก็เงินเฟ้อ มัน แล้วก็เศรษฐกิจ ก็คือ ถ้าให้ผมพูดง่ายๆนะ คือตอนนั้นมันเจออะไรล่ะ มันเจอเรื่องของโรคระบาดแล้วทั่วโลกเศรษฐกิจมันเป็นยังไง มันส่งผลกระทบต่อราศีเมษด้วยบางคนที่ ธุรกิจดีๆ แย่ บางคนน้อยมากอย่างเช่นมีราศีลัคนาที่มันพอช่วยได้อันนี้หลายคนคงงงสิ่งที่ผมพูดก็คือยังมีลัคนาที่พอช่วยเช่นลัคนาราศี ผมสมมตินะลัคนาราศีอะไรบางอย่างที่มันช่วยเมษได้เช่นเมษมันเป็นไฟมันเป็นดวงประเทศมันเป็นดาวอังคารถ้าเจอศุกร์ ลัคนาราศีที่มาช่วยของคุณเนี่ยมันเป็นศุกร์เข้ามาช่วยของช่วยเมษอ่ะช่วยเมษเพราะเมษเป็นอังคารถ้าเจอศุกร์เข้ามาก็พอที่จะทำเนาได้ อันนี้ผมพูดประมาณนี้นะแต่ผมจะบอกว่ามันเป็นดวงประเทศ และอย่างหนึ่งคือราศีที่มีปัญหาอย่างหนึ่งในช่วงนี้ก็คือราศีพฤษภเพราะพฤษภคือกระดุมพระการเงินทั่วโลกมีปัญหาหมด ใครว่าเศรษฐกิจดีก็บอกผมหน่อยก็แล้วกันนะ ตอนนี้ผมก็ยังแบบ <laughs> ไปกินแม็กมาความจริงจะไปกินอาหารหรูๆด้วยนะ ในช่วงนี้ต้องจำกัดงบหน่อยไปกินแม็กนะครับผมก็เจอสาวญี่ปุ่น นะผมนั่งข้างๆสาวญี่ปุ่นก็ <laughs> เนี่ยถึงบอกว่า ช่วงนี้ การงานอาจจะดีหน่อยแต่ผมจะบอกว่าใครที่ไม่เปลี่ยนแปลงไม่ทำอะไรเลยยังนั่งนั่งนอนนอนยัง ใช้ชีวิตแบบเดิมอยู่ผมใช้คำนี้ว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลง แย่หน่อยนะครับผม ใครที่ไม่ดูแลสุขภาพความจริงผมก็ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะแต่ว่าเห็นไหมน้ำลายมันก็เลยสอติดตรงนี้เพราะว่าน้ำตาลสูงนะครับ ไพ่ใบที่สองไพ่นี้ครับ อดีตที่ผ่านมาเมื่อไม่นานมาก่อน อาจจะสักก่อนเดือนสิงหา กันยาตุลา นะครับหรือภายในช่วงเดือนมิถุนากรกฎาสิงหาก็ได้ผมว่าใช้คำว่าไม่นานมากนะ ผมจะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ดี แย่ <coughs> ราศีเมษผมใช้คำนี้เลยนะ แย่ ส่วนใหญ่แล้วจะเอาที่แบบ สุขสมหวังดีแล้วก็ ชีวิตโอเคไปได้สวยทุกเรื่องยาก อันนี้ผมเป็นคนปากอย่างนี้แหละก็อาจจะตรงๆหน่อยนะครับ แต่ว่าไพ่นี้คือทำไมถึงไม่ดี เพราะว่าอารมณ์เสีย เป็นคนตรงๆแล้วก็อย่างหนึ่งคือ อารมณ์ร้อน หลายคนเป็นอย่างนี้นะราศีเมษเลยบอกว่าคนที่เข้ามาหรือว่าจะมาดีลงานทำงานกับคุณก็เลยหนีตีจากคุณไปหมดนี่คือข้อเสียอย่างร้ายแรง ถามว่ามันอาจจะดูเหมือนพื้นดวงนะแต่จริงๆแล้วมันก็คือดวงช่วงที่ผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้ด้วยแหละก็นี่คือปัญหาวันนี้ผมรีบพูดไปเลยนะเดี๋ยวมันจะเสียเวลา และที่ผ่านมา แล้วมาดูปัจจุบันช่วงเดือนสิงหา สิงหากันยานะ เป็นยังไงไอ้ไม่กันยาตุลา โดยเฉพาะสิงหากันยาตุลาโดยปัจจุบัน เป็นอิสระมากขึ้นจะบอกว่าบางคนเนี่ย คืออาจจะแบบไอ้นี่คือ ว่างงาน บางคนโชคร้ายหน่อยตกงานเลยนะแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าทุกคนจะตกงานนะผมก็บอกว่าบางคนอาจจะตกงาน แต่บางคนเนี่ยก็คือเคยมีงานดีๆเสียเพราะลมระวังหน่อย บางคนอาจจะโดน ไม่ใช่ว่าคุณเสียเพราะลมอย่างเดียวแต่บางคนอาจจะโดนคนพาลแบบนี้ก็ได้ ทำให้คุณตกงานทำให้คุณเสียหน้าที่การงานทำให้คุณงานเสียหรือบางคนตามใจอารมณ์ตามใจตัวเองมากเกินไปราศีเมษบางทีเป็นคนจริงใจจริงจังไม่จริงโจ้แต่บางทีเพราะความตรงนี้แหละทำให้คุณเสียงานเสียนู่นเสียนั่นเพราะอารมณ์คุณเป็นใหญ่ เนี่ยแหละคือข้อเสียเลยบอกว่าช่วง สิงหากันยาตุลาเนี่ยให้ระวังหน่อยก็คือจะว่างงานเพราะตามใจอารมณ์ตัวเองทำอะไรเสี่ยงๆมากเกินไม่ดื่มเขาเรียกว่าลืมดูหน้าดูหลังมากเกินไปก็คือไม่คิดอะไรเลยก็ตามใจอารมณ์ฉันล้วนๆไพ่นี้คือเป็นไพ่ของชายที่ไม่สนอะไรแล้วตามใจอารมณ์ตัวเองอย่างเดียวจนทำให้ตัวเองเนี่ยข้างหน้าเป็นเหวก็ยังไม่เคยมอง แบบมองลงไปยังข้างล่างไม่เคยคิดเลยครับก็เห็นไหมก็ยังเดินทะเลอะทะล่าไป แล้วบางทีไอ้ผู้ชายคนเนี้ยก็เลยมีหมาตามไปด้วยเห็นไหมหมาเนี่ยตามไปด้วย มันหมายถึงอะไรมันหมายถึงว่าเขาไม่คิดอะไรแล้วอ่ะขนาดหมายังเดินพาไปด้วยไม่รู้ว่าหมาจะแบบไปงับขาคุณด้วยหรือเปล่าก็ยังเอาหมาเดินทางมาด้วยซึ่งสมัยก่อนเขาห้ามเด็ดขาดเลยนะว่าเดินทางไปไหนห้ามเอาหมาไปมันเป็นกาลกินีนะครับผม สุดท้ายสรุปเป็นยังไง อนาคตที่จะถึงอาจจะเป็นสักช่วงเดือน ตุลาหรือว่าพฤศจิกามันหมายถึงเนี่ยนั่งกุมขมับอยู่ เครียดซีเรียสกังวลเก่ง ผมจะบอกว่าเครียดไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกครับใช้คำนี้อันนี้ผมพูดตรงๆนะเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงมันอาจจะมาถึง แต่ผมจะใช้คำนี้ว่าการเปลี่ยนแปลงมันเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี นะ การเปลี่ยนแปลงมันเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีและบางทีคุณไม่จำเป็นต้องรอถึงไอ้นี่นะ ไม่จำเป็นต้องรอถึงเดือนเดี๋ยวพฤศจิกา ไม่จำเป็นต้องรอแต่ความจริงกินอาหารที่ไม่ค่อย work ไม่ค่อยดีมันก็ทำให้อารมณ์ไม่ดีได้นะ กงอ่ะตอนนี้ผมก็กงเหมือนกันนะ สู้กินอาหาร clean ดีกว่านะ <laughs> เนี่ย ทำให้ ปวดหัว เริ่มแน่ตอนนี้ก็ปวดหัวเหมือนกัน บางคนอาจจะช่วงนี้หลงๆลืมๆหน่อย อันนี้ผมก็เกิดราศีเมษนะผมก็ยอมรับว่าผมก็เกิดราศีเมษช่วงนี้ผมพูดตรงๆนะก็ไพ่เปิดมานี่ บางทีผมอาจจะเหมือนกับทำนายตัวเองไปด้วยส่วนหนึ่งแหละ จริงๆตอนนี้ไม่ค่อยดีเลย นะครับผม อารมณ์ก็ไม่ค่อยดี การงานก็ เกือบประมาณนี้แหละก็ไม่อยากป่วยกายป่วยใจเท่าไหร่นะครับผมก็ประมาณนี้ ถามว่าจะเป็นอย่างนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ อารมณ์ส่วนหนึ่งที่ต้องควบคุม แล้วอย่างหนึ่งคือไพ่ใบนี้มันหมายถึงความวิตกความเครียดความกังวลถ้าควบคุมมันได้ก็จะดี นะครับผมฟังธรรม ถ้าฟังธรรม ขี้เกียจฟังธรรมนะก็ไปเดินเล่นหรือบางทีก็ไปต่อโมเดลไปทำอะไรก็ได้ให้มันใจชื้นแต่ขออย่างหนึ่งว่าอย่าเล่นเกมผมลองเล่นเกมดูแล้วมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเพราะว่าเราต้องการเอาชนะมันยิ่งชนะมันไม่ผ่านไม่ผ่านเราก็จะยิ่งเล่นมันต่อไปเรื่อยๆ ผม ว่าวิธีนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่เอาวิธีที่คุณชอบแหละดีที่สุดจบไปแล้วใครต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush256 ใต้ข้อความล่างคลิป YouTube นะครับผมไลน์ดี tharush256 หรือจะเป็น Line OA ก็ได้ไลน์เป็นช่องทางธุรกิจไลน์ tharush256 เป็นช่องทางหลักเป็นแอฟเฟน คือตอนนี้มันก็แย่กันหมดแล้วครับผมใช้คำนี้ ผมขออนุญาตพูดนะหมอดูดังๆหมอดูอะไรคุณคิดว่าเขาไม่แย่เหรอ ยูทูบเบอร์ตอนนี้เลิกทำช่องไปไม่รู้กี่คนแล้วตอนนี้มันก็อยู่ในช่วงที่มันใครๆก็ นะครับผม ก็มีปัญหากันหมดยกเว้นอันนี้ไม่พูดนะ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวผมโดนเล่น เนี่ยใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush256หรือ Line oa Line oa เป็นลิงก์ไลน์ tharush256เป็นช่องทางหลักก็พูดจนปรับจะเปลี่ยนจะแชะอยู่แล้วนะ แล้วก็ผมปกติผมดูผ่านทางโทรไลน์ทั้ง OA ทั้ง ไลน์ทั้ง256นะผมดูเต็มที่ผ่านทางโทรไลน์นะครับผมก็พิมพ์ส่งไปแม่อัดเสียงส่งไปนะครับผมมีรายการการจบจากสมาคมโหราในประเทศไทยในพระราชินีอุปถัมภ์ด้านลายมือพี่ซีโง่เฮง นะครับผมแล้วก็ใบประกาศการจบกันโค้ดเป็นโค้ดได้นะครับผมดูโค้ดอย่างมืออาชีพ นะครับผมเป็นด้านงานโค้ดด้วยผมมีโอกาสการจบด้านงานโค้ดจากมูลที่เซ็นทะเบียนมานะครับ แล้วก็ เวลาดูเนี่ยผม ดู3อย่างทางออนไลน์ลายมือพี่ซีโง่เฮงจะดูอย่างใดหนึ่งหรือจะดู3อย่าง ก็แล้วแต่นะครับผมแต่ก็3อย่างก็บวกค่าครูไป นะครับผมอย่างใดอย่างหนึ่งก็ค่าครูอย่าง แต่ละอย่างเอาโอเคเท่านี้ ใครที่ต้องการมาที่สำนักงานมาได้แบบ VIP กับแบบธรรมดา2อย่างสอบถามรายละเอียดมาวันนี้ไม่พูดเยอะนะครับผมลายมือเอ้ยเดี๋ยว มี VIP กับแบบธรรมดานะครับผม2แบบ VIP กับแบบธรรมดาแล้วแต่นะ ก็วันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ใครยังคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดใจกด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้อารมณ์ไม่ค่อยดีครับผมวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม